สวัสดีแม่เฮียง
จ้ะพ่อไหว
ถุงเงินนั่น เพิ่นไปไสเกาะ เพิ่นมาแต่หายายทุ่มหรือเพิ่นไปไสต่อเกาะ
เพิ่ นไปหายายทุ่มเพิ่นก็ มาแต่ไปหาพ่อไหวเพิ่นก็กลับมาหาแม่เฮียง
อืม
ก็มาแล้วเพิ่นก็มากินน้ำแดงเพิ่นก็ไปกองสลาก
โอ้โตไปกองสลากแล้ว
ไปกองสลากไปมาแล้วไปมาเมื่อวาน
เออ
ไปมาเมื่อวานก็เลยว่า แม่พ่อสิออกคลิปบ่
เออ
เฮียงก็เลยว่าพ่อเพิ่นไปเฮ็ดคลิป ไปธุระเบิดมื้อบ่ได้ออกหรอกลูกก็เลยว่าสิ
เออ
เพิ่นว่าเป็นหยังเพิ่นว่าพ่อไปเฮ็ดงานไปกลับเด้อก็ซั่นว่า
อืม
ก็ห่วงไก่เพิ่นเอาไก่ของเงินนั่นเด้เพิ่นว่า
เออไก่ถุงเงินพวก
พ่อก็จะให้ตัวพ่อจะให้ตัวของเงินบอกแต่คุณพ่อก็สิจำตัวเนาะก็เลยว่าสิ
เออเขาก็ใส่อันถ้วยไว้ให้นี่เด้
เนาะ
อืม
ผมห่วงไก่ผมเพิ่นว่า
เทิงไก่น้อยไก่ใหญ่ก็สิกินนี่ตัวเนาะอันเทิงอัน
แล้วพ่อสิเบิ่งตัวก็เลยว่าสิ
เขาใส่ไว้ให้แล้วเรียบร้อยแล้วอืม
ห่วงไก่ห่วงไก่ไปใส่ก็ห่วงไก่เดี๋ยวนี้ห่วงไก่
อืม อืม
แล้วว่าน้ำแดงแม่ซื้อไว้ให้แล้วอย่ามาเฮ็ดจั่งซี้เด้อลูกก็เลยอายคนว่าซั่นว่า
อืม
ให้เขาก็บอกแม่ดีๆแม่เฮ็ดงานคนได้หลายจะไปจั่งซั้นแม่อายคนก็เลยว่าสิ
เออ
แม่เป็นผู้ใหญ่แล้ว บัดนี้ จะไปจั่งซั้นเด้อลูกก็แม่บ่ซื้อไว้ให้ถุงเงินแม่บ่ได้ซื้ออีหลีแม่
อืม
แต่ยากน้องทั้งยากน้องทั้งเฮ็ดงานก็เลยว่าสิแม่มีเวลา
เออ
เพราะว่าถุงเงินไว้นำพ่อแม่บ่ได้ซื้อไว้ ก็บอกเพิ่น
อืม
ก็สิกินคือไปหาพ่อแล้วก็ค่อยมาหาแม่ก็ได้ ผมไปหายายทุ่มบางทียายทุ่มก็ งานหลายผมก็บ่ได้กินบางเทื่อผมก็มาหาแม่เลย บ่ต้องห่วงแม่ห่วงอันไก่ไปหาพ่อกินอยู่พุ่นก็บ่ค่อยมาก็เลยว่าสิบอกเพิ่น
อืม เออ
อันนี้ถุงเงินได้เลขค่อยมาบอกแม่แม่ก็สิบอกพ่อต่อก็เลยว่าสิ
เออ
เพิ่นได้ว่าจั่งใด
อืม
ก็ผมอันนั้นทงอัน ทองขาวก็ไปบอกพ่อแล้วเด้เพิ่นว่า
เอ๊ะ
ทองขาวเพิ่นว่ากับแม่เพิ่นเพิ่นว่าก็ไปกับพ่อมื้อนั้นขึ้นภูก็แม่นทองขาวใดเพิ่นว่า
บอก ฮะ
แต่ว่าพ่อว่าฮู้จุกๆนั่น สิไปกับแม่อันนั้นเพิ่นนั่น แม่อันทองขาวเลยน่ะ
ผู้ใด
ที่ว่าพ่อไปว่าไปภูนั่นเพิ่นว่าที่ว่าพ่อไปภูว่าขึ้นภูพ่อฝันเห็นแม่นแหม
เออ
ที่ว่าเล็กน้อยหัวจุกนั่นทองขาวเลยน่ะ
ติ
เออทองขาวไปกับแม่เพิ่น
เอ้า
บ้านทองขาวนั่นพ่อ
บ้านทองขาวอยู่เทิงภูพุ่นน่ะ
เออ เพิ่นว่า อันพ่อไปหาทองขาวกับแม่เพิ่นอันทองขาวเพิ่นฝันว่าอันพ่อไว้ไปหาอันทองขาวมีถุงเงินพอถุงเงินไป
อันที่หมากินเพิ่นน่ะน่ะ
อันนี้ เออ
เอ้าหมาคือกินเพิ่นได้ซั่นน่ะ
ก็เพิ่นบัดนี้ให้ปัญหาแหม
โอ้
เพิ่นให้ปัญหาแหม
โอ้เพิ่นให้เลขเป็นปัญหา
ปัญหาอันทองขาว
เออ
เพิ่นเฮ็ดให้แป้งอันให้หมากินเพิ่นน่ะ
เออ
หมาก็ซี่เพิ่นว่า
โอ้
หมาก็ซี่ขาวก็เป็นหยังเพิ่นว่า
เออ
ถุงเงินเว้าเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นคุยกัน
อืม
เพิ่นคุยกัน3-4คนเพิ่นน่ะเพิ่นคุยกัน
โอ้
คุยเบิ่งเพิ่นน่ะพอถุงเงินไปอันขึ้นภูกับแม่อันทงขาอันขาวเพิ่นว่า
เออ
แล้วก็ทองขาวเพิ่นว่าถุงเงินเว้าเบิ่งเพิ่นว่า
อืม
ว่าเป็นหยังเพิ่นว่าพอไว้ว่า14เพิ่นว่า
อืม
4114เพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าหมากินลึกลึกลึกเพิ่นว่าจั่งซี้
เออเออ
ยังหัวหล่อสิตายเพิ่นบอกเลย
เออ
ยังหัวหล่อเพิ่นบัดนี้เพิ่นเลยว่า อันตัวไปกับไผก็ไปกับพ่อโตที่ถุงเงิน
อืม
เฮาก็ไปกับแม่เฮาเพิ่นว่า
อืม
ไปกับแม่เฮาบัดนี้ก็ชวนกันขึ้นไปพ้อกันอยู่พุ่นมันลงมาเพิ่นเลยว่าให้ลูกขี่นำแน่เพิ่นว่า
อืม
แม่อันทองขาวกับของเต็มอยู่บัดนี้ก็เลยว่า เอาให้ลูกนั่งใส่ของเต็มอยู่พ่อตัวว่าเพิ่นว่า
อืม
แม่เฮาก็เลยว่าให้นั่งนำพ่อนี่ล่ะ กลับเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้เฮาก็บ่ขี่เฮาก็แล่นแล่นพ่อตัวก็ตามเฮาตามเฮาตามเฮาไปเพิ่นน่ะ
อืม
ตามเฮาไปเฮาก็แล่นเข้ากองไม้เพิ่นน่ะ
อืม
พ่อตัวก็เห็นเฮาที่เฮาก็อยู่หันเพิ่นว่า
อืม
พอสอนพ่อโตเพิ่นน่ะ
อืม
ก็สอนพ่อเฮาเฮ็ดหยังพ่อเราหาพ่อเฮาคนเมื่อยคนหอบเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็ว่าพ่อว่าจะไปแกล้งพ่อเฮาได้ทองขาวเพิ่นว่า
อืม
เฮามาให้มานำเฮาได้เพิ่นว่าเพิ่นว่ากันแหม
อืม
จะไปแกล้งพ่อได้ทีหลังเพิ่นว่าเพิ่นมาให้แกล้ง
อื ม
เพิ่นมาให้ทองขาวนี่แกล้งพ่อ
อืมอืม
เนี่ยก็เลยว่าอย่าเว้ากันจั่งซั้นลูกเว้ากันดีๆเป็นหมู่กันอย่าไปเว้าจั่งซั้น
อืม
บัดนี้เฮาก็แล่นไป อันปูนี่เพิ่นก็แปลงเป็นหมาเพิ่นว่า
อืม
แปลงเป็นหมาหมาพันกินเฮาเพิ่นว่า
อืม
กินเฮาพอตัวว่าโอ้ยกินลูกข่อยตายเราก็บ่ให้แล้วดอกเพิ่นน่ะก็สิเอาตำรวจมาจับ
อืม
บัดนี้ทางพอตัวว่าให้ผู้หนึงโทรผู้หนึงก็เลยโทรไปว่า191 191เพิ่นน่ะ
อืม
ยังก็เลยว่าอีหยังละตอนเว้ากันอีหยังละลูกก็เลยว่าสิอันพอตัวเงินเลยว่า อันนั้นโทรไปหา191 191มาจับบ่ให้แล้วสิเอาล้านหนึงเพิ่นว่าจังซี่
อืม
ล้านหยังล่ะเพิ่นว่าจังซี่ทางนั้นทงดำว่า
อืม
ทองดำว่าล้านหยังล่ะเพิ่นว่าล้านเงินตีว่าซั่นทางถุงเงินว่าพอสิเอาล้านหนึงว่าซั่นว่า
อืม
มันนี่ล้านที่เขาบอกเลขพอตัวล่ะเพิ่นว่า
อืม
เขาเลยว่าบอกตัวใดล่ะถุงเงินให้เฮาบอกตัวใดล่ะเพิ่นว่าตัวก็แปลที่ล่ะเพิ่นว่า เฮาแล่นให้ปู่กินเพิ่นว่าปู่เป็นหยังล่ะเพิ่นว่า
อืม
เฮาแปลบ่เป็นดอกเจ้าอย่ามาเว้าเลยเพิ่นว่าเพิ่นโซเลกันแหม
อืม
โซเลกันนั่นเนี่ยก็นั่งฟังเฮียงหัวเราะอีเฮียงบ่หัวเราะเพิ่นเว้ากัน
อืม
เฮียงก็เลยว่าเอ้าเว้ากันดีๆลูกเว้ากันแปลจังได๋แม่ก็ยังแปลบ่เป็นแต่ว่าหมากินทองขาวนี่ มันเป็นหยังล่ะลูกก็เลยว่าแม่ยังแปลบ่เป็นเด้ลูก เอ้าแปลเบิ่งล่ะพากันแปลเบิ่งผู้ใดสิแปลได้ ผู้ใดสิแปลออกก็เลยว่าสิ
อืม
คันแปลออกแม่สิให้อัน แม่จะซื้ออันนี้ให้ อยากได้หยังหยังเลยว่าจั่งซี้ อยากได้หยัง พาถุงเงิน ไปเที่ยวเพิ่นว่าไปเที่ยวไสล่ะลูกแม่บ่มีเวลา
อืม
ให้แม่พาไปไสล่ะก็เลยว่าสิ อาจารย์ชวนพ่อไปให้พ่อถือเลขเด้องวดนี้3ตัวหรือ2ตัวก็ได้ยังได้ว่าจั่งซี้ พอแล้วได้มาได้แล้วล่ะแม่เพิ่นว่า เขาได้ได้ล่ะพ่อเราซื้อไว้แล้วได้ล่ะเพิ่นว่าเออพ่อมันได้ซื้อ
อืม
ตู้หูใส่ว่าพ่อซื้อ พ่อซื้อไว้แล้วแม่เพิ่นว่า พ่อซื้อไว้แล้วตัวใดก็เลยว่าสิ เราซื้อตัวใดไว้เพิ่นว่า เนี่ยผมเงินเห็นแล้วเพิ่นว่า ผมเงินเห็นพ่อซื้อแล้วเพิ่นว่า พ่อซื้อตัวใดแน่เพิ่นเลยว่าพ่อซื้อไว้
อืม ซื้อตัวใดล่ะ
เพิ่นว่าพ่อซื้อไว้แล้วเพิ่นว่า
หนูจักตัวใดเนาะ
เอาซื้อตัวใดแน่ซั่นน่ะ
หน่วยก็ซื้อตั้งแต่44หั่นแหละเนาะกับ94หั่นแหละเนาะ
44 94มันสิมา44บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่าพ่อได้แล้วเพิ่นว่าสิ
อืม
ยังสิไปฮู้บ่
ซื้อแต่สองตัวแต่44กับ94นี่เนาะ
บัดนี้เฮียงก็เลยว่า เอ้าพ่อได้ตัวใดก็เลยว่าสิ เอ้าหมามันก็เป็น4เพิ่นว่า
อืม
จักหน่อยก็เป็น1เพิ่นว่า
อืม
มันแม่นอยู่บ่ เฮียงเลยว่าจั่งซี้
อืม
กับ ตีติล่ะเพิ่นว่า
อืม
บ่เพิ่นน่ะผู้หนึ่งก็ว่า บ่แม่นเพิ่นน่ะตัวใดก็เลยว่าโสเลกัน ทั้งถุงดำเลยว่า อ้าวเฮาสิตีให้เพิ่นว่า ขึ้นตั้งภู ขึ้นตั้งภูมัน41แม่นบ่เพิ่นว่า41หมามันก็4เพิ่นว่า
อืม
ขึ้นตั้งภูกับแม่โตผู้หนึ่งพ่อเฮาผู้หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้ก็ทง ทองขาวผู้หนึ่งเพิ่นว่าแล่นขึ้นภูแม่นบ่เพิ่นว่า
อืม
แล่นขึ้น แล่นขึ้นแล้ว ก็ตีที่ล่ะเพิ่นว่า4 6 4เพิ่นว่า
อืม
เนี่ยสิเป็น4 6 4ยังได้ว่าจั่งซี้
อืม
เอาก็ตีแต่ล่ะเพิ่นว่าหมาก็4เพิ่นว่า
อืม
แม่ทองขาวก็4เป็นแม่หญิงเพิ่นว่า
อืม
ก็ตีแต่ล่ะก็พ่อของเงินผู้หนึ่งเด้เพิ่นว่า
อืม
ก็เป็น6เพิ่นว่า
อืม
มันสิเอาจังใดมันสิเอา5บ่เพิ่นว่าโสเลกันเด้
อืม
นี่ก็เลยว่าเอ้า แม่ไปตีบ่เป็นดอกพากันดอกเอาโลดยังได้ว่า
อืม
แม่ตีบ่เป็นยังได้ว่า
อืม
ตีจังได๋ก็ตีเอายังว่าแม่ตีบ่เป็นก็เลยว่าสิ
อืม
ทางถุงเงินเพิ่นว่าจั่งใด โตจะตียากเพิ่นน่ะยายทุ่มขางัว7โตเพิ่นน่ะ
อืม
โตตีเอาเลยเพิ่นน่ะงัวก็744เพิ่นน่ะ
อืม
เว้ากัน
อืม
แต่หัวเราะแล้วสิตายว่าเอ้ย744ซื้อโลดเพิ่นว่าถุงเงินนั่นวางสิ
อืม
บัดนี้งัวก็7โตเพิ่นน่ะงัวสิไปไสงัวมันก็44เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้เฮียงก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่ถุงเงิน แต่ว่าตัวแม่ซื้อได้ แม่ตัวไปหยังก็งัวก็7ยายทุ่มขางัว7โต
อืม
งัวก็4แม่ก็4ติล่ะแม่เพิ่นน่ะ
อืม
งัวก็4ก็เป็นน้ำ4ล่ะมัน7โตมันก็7อยู่แล้วเพิ่นน่ะ
อืม
งัวก็44เพิ่นว่า
อืม
ถุงเงินวางสิได้บัดนี้
อืม
ทางยายทุ่มมาให้ได้มา บัดนี้ทางอันนี้ทองขาวนั่นว่า มัน41เพิ่นว่า
อืม
บัดนี้พอทั้งอันกุมารดำแล้วว่า บ่แม่นโตที่ว่าพ่อตัวว่าให้ตำรวจจับนั่นบ่919นั่นบ่เพิ่นว่า
อืม
191นั่นบ่เพิ่นว่า
อืม
191นั่นบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็เว้ากันสินะ
อืม
มันแม่นอยู่บ่บ่ฮู้ละเพิ่นว่าเฮาก็เอาจังซี่ล่ะที่เห็นเพิ่นว่าทั้งกุมารดำว่า
อืม
บัดอันนี้ ถุงทองวางได ถุงทองว่า เฮาก็ไปเห็นดีนำกับถุงเงินแล้วเพิ่นว่า เฮาก็เห็นกับถุงเงินแล้วก็ว่าคือถุงเงินนี่แล้วเพิ่นว่า
อืม
744นี่เพิ่นว่า ถุงว่าเงินถุงเงินว่าจังได๋เฮาก็สิเว้าตามถุงเงินนี่แล้วเพิ่นว่า
อืม
หมู่โตก็เอาไปติเพิ่นว่า บัดนี้เฮียงก็นั่งฟังอยู่เพิ่นเว้ากันเฮียงก็นั่งฟังเฮียงก็
อืมอันนี้เพิ่นคุยกันแม่นบ่นี่
เพิ่นคุยกันเพิ่นคุยกัน
เออ
เพิ่นคุยกันบัดนี้โตเพิ่นไปกองสลากนั่นเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เพิ่นไปกองสลาก เพิ่นได้ว่า ไปแล้ว บัดนี้เพิ่นก็เพิ่นว่า เขากำลังเลี้ยงอยู่บัดนี้ เลี้ยงอยู่เพิ่นก็เลยว่า ไปนำกันตั้งหานั่นล่ะไปหาคนนั่นล่ะ
อืม
ผู้หนึ่งเห็น ผู้หนึ่งเห็น890บัดนี้ผู้หนึ่งเห็นว่า92 92กับ93เพิ่นว่าเพิ่นเห็นจังซั่น บัดนี้เฮียงก็เลยว่า เห็นจังซั่นบ่ลูกอยู่ทงอยู่กองสลากมัน92กับ93แม่เพิ่นว่าจังซี่ ก็ไปเห็นแค่นั้นล่ะเพิ่นว่า บัดนี้ ผมก็เลยพามาเพิ่นว่ามาแล้วแม่ก็คาแต่นอนอยู่ผมก็เลยบ่กล้ากวนแม่เพิ่นว่า
อืม อืม
ว่าแม่เมื่อยเพิ่นว่า ก็เลยบ่อยากบอกแม่ผมก็เลยมานั่งกินน้ำแดงแล้วผมก็
อืม
เลยไปหายายทุ่มอีกเพิ่นว่า
เออ
ก็พากันรถถุงเงินลับไปหายายทุ่มเพิ่นว่า ปู่ขาวก็บอกว่า อันนั้น ถุงเงิน มาอีกแล้วบ่ลูกเพิ่นว่าไปหาปู่ไปหายายทุ่มได้นี่
เออ
ไปหายายทุ่มก็กลับมาหาหยำมาเช้า เพิ่นก็เลยว่า อันนั้นปู่ขาวกับปู่ดำว่าถุงเงินมาแล้วบ่ลูก อันนั้นปู่ก็ไปหาแม่โตอยู่เด้อลูกว่าซั่นว่าเอาปู่ไปมื้อเฮิงล่ะเพิ่นเลยว่า ปู่ไปสองมื้อแล้วตัวไปหาแม่โตเพิ่นว่า
อืม
เอาไปหาแม่โตได้ถุงเงินเพิ่นว่า อันเราไปหาถุงเงินว่า อันนั้นแม่โตเพิ่นย้านปู่เพิ่นว่าปู่ก็เลยว่าบ่ให้ย้านดอกบ่ต้องย้านปู่เพิ่นว่า
อืม
เอาปู่ไปเฮ็ดให้แม่ผมเห็นเฮ็ดหยังแม่ผมคนย้านเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ปู่ก็บอกอยู่ว่าบ่ให้ย้านปู่ก็ว่ามาดีเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบอกกับให้ถุงเงินฟังเนาะ
อืม
ปู่ไปเฮ็ดจั่งใดให้แม่ผมย้านเพิ่นว่าแม่ผมย้านเพิ่นว่าจั่งซี้ ปู่ก็ว่าบ่ให้ย้านดอกปู่ก็บอกแม่ตัวอยู่ว่าบ่ให้ย้าน ปู่ก็บอกแม่ตัวไปแล้วเด้เพิ่นว่า บอกตัวใดปู่เพิ่นว่าก็บอกว่า19เพิ่นว่าจั่งซี้ มันก็บอกคือถุงเงินว่าได้บอกเพิ่นบอก19
อืม
เพิ่นให้เฮียง19เฮียงก็ซื้อไว้ได้เด้19เฮียงซื้อไว้หลายได้เด้
อืม
แต่ว่าเฮียงมั่นใจ19แล้ว เพิ่นมาบอกจั่งซั้นเนาะ
อืม
19อยู่ลูกอันของลูกเพิ่นเนี่ย มันก็บอก19อยู่เด้ เฮียงซื้อให้น้อยของว่า